สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจั๊กจั่นจากแคลน We Did It นะคะ ซึ่งวันนี้จันจะเอาผลงานของน้องๆ We Did It สาขา สอง มาให้ได้ดูกันนะคะ คือจันดีใจมากเลยนะคะ ปลาบปลื้มเลย น้องๆสามารถเก็บ สาม ดาวเต็มทุกหลังได้อีกครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ คือถือว่าดีมากนะคะสำหรับการที่ เอ่อ แคลนสาขา สอง เราเนี่ยเพิ่งตั้งได้ไม่นานนะคะ แล้วก็จันเองเนี่ยมีเวลาลงมาช่วยดูแลน้อยมากนะคะช่วงนี้ เอ่อ แต่ว่าน้องๆเนี่ยดูแลกันเองดีมากนะคะ ก็ได้ สาม ดาวกันหลายครั้งเลย แล้วก็ เอ่อ ช่วยเหลือกันดีมากนะคะ อันนี้ต้องแบบชื่นชมทั้งทีมโคแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในทีมทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Elder เองหรือว่าแม้แต่ เอ่อ สมาชิกทุกคนนะคะ ก็คือแบบร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้สุดยอดจริงๆนะคะ ค่ะ ก็มาดูคนแรกเนี่ยตีสวยมากจริงๆนะคะ แบบถ้าใครได้มีโอกาสดูคลิปที่จันสอนโกฮอกไว้นะคะ คือน้องเขาตีได้ตรงเป๊ะตามตำราเป๊ะๆเลยนะคะ แบบตีได้เป็นขั้นเป็นตอนดีจริงๆนะคะ อันดับแรกเขาล่อทหารเฝ้าแคลนออกมาก่อนนะคะ พอทหารเฝ้าแคลนออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ เอ่อ ลงยาพิษนะคะ เพื่อที่จะให้มังกรบินช้าลงนะคะ คือยาพิษเนี่ยฆ่ามังกรไม่ได้หรอกนะคะ แต่ว่าทำให้บินช้าลงได้นะคะ แล้วเขาก็ เอ่อ เอาพ่อมดนะคะ ดันเข้าไปฆ่าคิงของศัตรูนะคะ แต่ดูสังเกตดูว่า เอ่อ เนื่องจากว่าคิงเนี่ยไม่ยอมเข้าในนะคะ ออกขวาไป เขาก็แบบตัดสินใจดีมากเลยนะคะ ลงหมูเนี่ยตัดอาวุธด้านขวาให้คิงนะคะ แล้วก็วนขึ้นด้านบนนะคะ วนย้อนเข็มนาฬิกาขึ้นไปนะคะ เพื่อที่ว่าคิงเนี่ยจะได้ไม่ต้องรับ damage จากอาวุธนะคะ คิงก็เลยสามารถที่จะเดินเก็บกวาด เอ่อ สิ่งก่อสร้างไปได้อย่างชิวๆนะคะ แล้วก็สังเกตดูนะคะว่าก่อนที่จะถึงป้อมพ่อมดนิดๆเนี่ย เขาก็จะลงยา Healing Spell เลย เห็นไหมคะ จังหวะการลงน้ำยาก็ดีนะคะ แล้วก็จังหวะการปล่อยหมูอะไรก็ดีนะคะ สามารถทำได้สวยมากนะคะ ค่ะ ต้องขอชมจริงๆเลยนะคะว่า เอ่อ พัฒนาการฝีมือเนี่ย เก่งจริงๆนะคะ แบบว่าแต่มาดูย้อนหลังยังแบบ โอ้ ตีได้สวยนะเนี่ย ขอชมนะคะ ขอชมจริงๆ เยี่ยมมากเลยนะคะ น้องเอมมี่ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จัดคล้ายๆกับบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ อันดับหนึ่ง อันดับสองนี่จัดคล้ายกันมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อจัดคล้ายกันนะคะ อย่างที่จันเคยบอกว่า เอ่อ เราไม่ควรจัดบ้านที่มันเหมือนกันหรือว่าคล้ายกันมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาตีได้หลังนึงเนี่ย เขาก็จะตีหลังอื่นได้อีกนะคะ ด้วยวิธีการเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์แทบไม่ต้องอธิบายเลยนะคะ เพราะว่าวิธีการเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เหมือน เหมือนที่ตีบ้านเมื่อสักครู่เลยนะคะ ค่ะ แต่อันนี้จะแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าคิงเนี่ยยอมเดินเข้าข้างในนะคะ แต่ว่าก็เหมือนกันนะคะ เขาก็ตัดสินใจลงหมูจากฝั่งขวาเพื่อตัดอาวุธช่วยคิงนิดนึงนะคะ ไม่ให้คิงเนี่ย เอ่อ ต้องสู้กับอาวุธอย่างเดียวนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นี่ก็ เอ่อ มีความ ยังเขาเรียกว่าอะไร ยังต้องมีความลุ้นอยู่นิดนึงนะ เพราะว่าหมูที่ เอ่อ ลงไปเนี่ยมีบางส่วนที่ตายไปก่อนนะคะ ทำให้เหลือหมูจำนวนน้อยกว่า เอ่อ ดาบเมื่อ ดาบที่ไปตีบ้านแรกนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเขามีแบ่งพ่อมดเอาไว้ช่วยเก็บกวาดรอบนอกด้วยนะคะ เหลือธนูด้วยก็สบายๆเลยนะคะ เนี่ยก็มีลุ้นแค่จังหวะตรงกลางนิดเดียวที่ เอ่อ ต้องไปสู้กับเทสลาหลายๆตัวนะคะ แต่ก็บังเอิญดีว่าเขา เอ่อ เหลือน้ำยา Healing Spell ไว้ให้เลือดหมูช่วงที่ไปสู้กับเทสลาตรงกลางเมืองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ใช้เป็นสูตร Mass Hog นะคะ Mass Hog เนี่ยก็คือ เอ่อ ใช้หมูนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ ตัวนะคะ แล้วแต่เราจะปรับใช้นะคะ เพื่อดึง เอ่อ ทหารเฝ้าแคลนนะ เขาก็ต้องปล่อยลงไปก่อนนะคะ ก็ดึงมังกรออกมาไกลๆนิดนึงนะคะ เอ่อ จริงๆ ถ้าเกิดใครได้ยาพิษเวลสี่ไปเนี่ย เอาลงรวมกับยาพิษที่เราสร้างไปเองเนี่ย สองขวดซ้อนไปเลยนะคะ มังกรเวลสี่รู้สึกจะตายนะคะ รอให้เขาบินนิ่งๆนะคะ สักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะตายไปเลย เอ่อ อันนี้เขาไม่ได้ใช้ลักษณะการนับหมูวนไปนะคะ เนื่องจากว่าอาวุธมันอยู่ห่างกันมากนะคะ เขาก็เกรงว่าหมูนะมันจะวิ่งตามไปช่วยกันไม่ทันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีเติม เติมเอาว่าหมูเนี่ยไปฝั่งไหนนะคะ โห เมื่อกี้นี่หมูลอยฟ้าแบบพร้อมกัน อืม อันนี้ลงยาเร็วไปนิดนึงนะเนี่ย คือเหมือนหมู เอ่อ กระโดดย้อนกลับนะคะ ทำท่าเหมือนจะโดดไปขวาแหละ แต่เราก็ย้อนกลับมาซ้ายนะคะ ก็เลยเกือบๆเหมือนจะลงยาเกินนะคะ โชคดีว่าหมูวิ่งย้อนกลับมาทันนะคะ บ้านลักษณะแบบนี้นะคะ มีคนถามว่า เออ ถ้าบ้านวอลเนี่ยแบบไหนเก็บยาก บ้านแบบนี้จันว่าก็เก็บยากนะคะ เพราะว่าถ้ามังกรไปก็ บินออกข้างอะไรเยอะนะคะ ต้อง ต้องชำนาญจริงๆนะคะ ถึงจะเก็บได้ แล้วก็ถ้าใช้โกเลมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่โกเลมจะเดินวนรอบเมืองนะคะ คนนี้ก็ใช้สูตรโกฮอคเหมือนกันนะคะ อ่า เขาล่อฐานเฝ้าแคลนไม่ออกนะคะ อันนี้ ต้องดูว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะคะ อ๋อ อันนี้เขาอาจจะไม่ได้ตีเป็นคนแรกนะคะ ลักษณะเหมือนว่าน่าจะมีคนไปกลุยทางระเบิดให้แล้วนะคะ เขารู้จุดที่วางระเบิด ถึงได้เอายักษ์ไปเหยียบระเบิดให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแผนที่ดี แผนที่ดีมากเลยนะคะ คือจันไม่แน่ใจนะคะ จันยังไม่ได้ดู เอ่อ ใน อีเวนต์ของวอลอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาตีเป็นคนที่เท่าไหร่ ค่ะ ก็หลังจากที่ลงโกเลมแล้วนะคะ ก็อัดพ่อมด ตบตูดโกเลมเลยค่ะ ตบตูดโกเลมได้แล้วก็ยังสามารถที่จะฆ่าคิงของศัตรูได้ด้วยนะคะ อันนี้เขาลงหมูใจเย็นมากเลยนะ คือลงไปแค่ชุดแรกก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปล่อยให้ โกเลมกับพ่อมดเนี่ย คือคงลักษณะเป็น แก้หน้างานเอานะคะ คือดู ดูว่าคิงเดินไปไหน เขาก็พอเห็นคิงเปลี่ยนใจเดินซ้ายนะ เขาก็เปลี่ยนใจมาลงหมูด้านซ้ายนะคะ เพื่อที่จะตัดอาวุธให้คิงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ดีว่าอาวุธของศัตรูเนี่ยกองอยู่รวมกันกระจุกตรงกลางนะคะ ดังนั้นพอลง ยา Healing Spell ไป ตรงกลางเนี่ยก็ทำให้รักษาชีวิตหมูเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็มีเจ้ากอบลินตัวเขียวนะคะ มาช่วยเก็บถังทรัพยากรด้วยนะ เพราะว่ากอบลินเนี่ยพลังเก็บกวาด ถังทรัพยากรจะ ทำได้เร็วกว่าที่จะใช้ ธนูหรือบาบานะคะ เพราะว่าพลังทำลายก็จะคูณสองนะคะ ค่ะ นี่ก็ต้องชมเชยเรื่องการแก้ไขหน้างานนะคะ มี เอ่อ ไหวพริบในการแก้ไขหน้างานได้ดีนะคะ อันนี้จันก็ดู ดูสดไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งได้ดูย้อนไปแค่ไม่กี่คนนะคะ หลังจากบ้านนี้ไปนี่จันก็ยังไม่ได้ดูนะว่าน้องๆ ไปตีมากันยังไงบ้างนะคะ แต่จันอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะให้ดูแค่บ้านเจ็ดกับบ้าน บ้านเจ็ดบางหลังนะคะ แล้วอาจจะให้ดูบ้านแปด เพราะว่าเดี๋ยวจันจะต้องรีบออกไปธุระแล้วนะคะ แต่ว่ากลัวว่าเกมมันจะเบรกก่อนนะคะ ช่วงนี้เกมมันเบรกบ่อยค่ะ กลัวว่าเกมเบรกแล้วเดี๋ยวจะอัดไม่ได้อีก ก็ใช้ Go Hog นะคะ ลงหมูวนนะคะ จากด้านล่าง แล้วก็วนออกขวาทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปนะคะ เนี่ยสังเกตว่า เอ่อ น้องเขาเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ถึงขั้นมือโปรด้าน Go Hog นะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถเก็บ สาม ดาวได้นะคะ คือ ดังนั้นเนี่ย ไม่อยากให้กลัวนะคะ การฝึกใช้ Go Hog อยากให้ลองฝึกกันดูนะคะ ก็หลักๆ ถ้าเกิดว่าเรามี มีมังกรร่วมกับ เอ่อ มังกรเวลสามนะคะ ร่วมกับยาสูตรฟ้าดินนะคะ แล้วก็เล่นสูตร Go Hog แบบนี้ได้เนี่ย จันว่าตีบ้านแปดได้ทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็ส่งผลถึงการขึ้นบ้านเก้า แล้วก็ยังเอาไปเก็บปรับใช้ได้อีกนะคะ อ่า มาแล้วค่ะ ขวัญใจหลายๆคนนะคะ มี มีหลายๆคนที่ เอ่อ เม้นมาบอกนะคะ แล้วก็ inbox มาสอบถามเหมือนกันว่า โอ๊ย ชอบคนที่ตีด้วยสูตร Double Go Hog มากนะคะ เพราะดูแล้วเหมือน เหมือนมันจะง่ายกว่า Go Hog นะคะ ก็หลังจากที่ล่อทหารเฝ้าแคลนออกมาแล้วนะคะ เขาก็ใช้แม่มดสองตัวนะคะ แต่อันนี้คือแบบ เอ่อ เสียดายนิดนึงนะคะ ว่าแม่มดเนี่ยถูกพ่อมดเป่าไปก่อนนะคะ ลงแม่มดเร็วเกินไปนิดนึงนะคะ ถ้าลงโกเลมลงมาก่อนนะคะ แล้วค่อย ค่อยปล่อยแม่มดเนี่ย เอ่อ เจ้าทหารเฝ้าแคลนเนี่ยก็จะได้มาสนใจโกเลมนะคะ แม่มดเราก็จะได้ยังไม่ตายนะคะ จะได้มาช่วยเก็บกวาดช่วงท้ายได้ด้วย แล้วก็เขาดันโกเลมนะคะ กับพ่อมดเพื่อเข้ามาทำลายเมืองนะคะ ฝั่งด้านบนเนี่ยถูกโกเลมกับพ่อมดทำลายไปแล้วนะคะ เขาก็ปล่อยหมูนะคะ จากฝั่งด้านล่างลงมานะคะ ก็ต้องเป็นคน จริงๆก็ต้องเป็นคนที่สายตา เขาเรียกอะไรอะ กวาดสายตาไวนะคะ จะใช้สูตรผสมแบบลักษณะเนี้ยนะคะ เพราะว่าต้องมองด้าน ด้านบนเนี่ยก็ต้องมองว่ายังรอดกันอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะปล่อยตอนไหนอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ คนนี้ เชื่อขนมกินได้นะคะ สามดาวตลอดเลย ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับสูตร Double Go Hog นะคะ ก็ใช้ ยาแผ่นดินไหวนะคะ สี่ขวด แล้ว เอ่อ พอสร้างยาแผ่นดินไหวไป สาม ขวดเนี่ย ขอใส่แคลนมาอีกขวดหนึ่ง เราก็จะเหลือพื้นที่ที่ยังสร้างยา Healing Spell ได้อีก สอง ขวดนะคะ ค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ พยายามดันโกเลมเข้ามาฝั่งที่มีคิงอยู่นะคะ คิงเนี่ยก็จะมัวไปสนใจโกเลมนะคะ ก็โดนแม่มดพ่อมดเรารุมสกรัมนะคะ ไปสวรรค์โดยไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว เมืองนี้จริงๆถ้าเกิดจะใช้เป็นโกเลมเปกก้าก็น่าจะได้นะคะ เพราะว่ารั้วเนี่ยมีส่วนให้เดิน เอ่อ เดินวนรอบได้หลายส่วนเลยทีเดียวนะคะ อืม หมูลอยฟ้าอีกแล้ว อื้อหือ ดีดไปอีกสามตัวนะคะหมู นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น Mass Hog เนี่ย คือเป็นหมูล้วนนะคะ เอ่อ โอกาสที่จะถูกดีดไปหมด มันก็มี มีเยอะนะคะ แต่พอเราใช้เป็นสูตรผสมเนี่ย สังเกตดูนะคะว่าแม่มดก็ยังเหลืออยู่เลย แล้วก็พ่อมดก็เหลือเยอะนะคะ โกเลมก็ยังไม่ตายด้วยนะคะ อืม มาดูพระเอกประจำแคลนนะคะ อันนี้ก็สถ- สถาปนาตัวเองให้เป็นพระ- พระเอกประจำแคลนนะคะ <laughs> มาดูฝีมือของพระเอกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โกเลมเพียงแค่เวลหนึ่งนะคะ เปกก้าเพียงแค่เวลสอง แต่สามารถเก็บสามดาวจากบ้านที่เป็นรั้วม่วง และซับซ้อนด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าจริงๆบ้านหลังเนี้ย เอ่อ ถ้าเป็นจันจันไม่ใช่โกเลม <laughs> ไม่ใช่โกเลมเปกก้านะคะ อาจจะใช้เป็นโกฮอกดีกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้พระเอกเขาตัดสินใจใช้โกเลมเปกก้านะคะ แล้วยังเก็บสามดาวได้อีกเนี่ยแสดงว่า อืม มีการวางแผนที่ดีนะคะ เห็นไหมคะว่าเขายังไม่ลงเป้กก้าอีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ยเขารอจนกระทั่งมั่นใจว่าสิ่งก่อสร้างด้านข้างหมดแล้วนะคะ เขาถึงจะลงเป้กก้าลงมานะคะ เอ่อ คือเวลาที่เราสร้างทหารเนี่ย จันอยากจะให้ เราจะต้องรู้ point นิดนึงนะคะ ว่าทหารแต่ละตัวเนี่ย มันมีบทบาทยังไงในสนามรบนะคะ ในส่วนของโกเลมเนี่ย มันเป็นตัวแท้งนะคะ มันไม่ได้มีพลังทำลายอะไรมากมายนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าอาวุธของศัตรูยังไม่ได้แข็งแรงมาก เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวแท้งเยอะมากนะคะ อย่างบ้านแปดเนี่ย ก็เต็มที่ก็สองตัวก็พอนะคะ ถ้าเป็นบ้านเก้าเราก็ต้องดูว่า X-Bow เนี่ย เอ่อ เป็นเลเวลอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่า X-Bow ยังไม่ใช่เลเวลสามเนี่ย ก็โกเลมสองตัวก็พอนะคะ อย่างกรณีนี้เราเอา เอ่อ เขาสร้างเป้กก้ามาเยอะเนี่ย เนื่องจากว่ารั้วมันซับซ้อนนะคะ ตัวของเป้กก้าเองเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราสร้างมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เป้กก้าเป็นคนฟันรั้วให้นะคะ ถ้ารั้วซับซ้อนเราก็อาจจะต้องใช้เป้กก้าเยอะนิดนึง ดูแล้วเนี่ยเขาได้ สาม ดาวเพราะความใจเย็นนะคะ ไม่รีบลงน้ำยาจนหมดตั้งแต่ช่วงแรก ยังเหลือน้ำยาเนี่ยไว้ช่วงเร่งพลังให้กับ เอ่อ ทหารในช่วงท้ายเกม ก็เป็น เป็นส่วนสำคัญนะที่ช่วยพลิกเกมให้สามารถเก็บ สาม ดาวได้แม้ว่าบ้านนี้จะรั้วซับซ้อนมากก็ตามนะคะ ปกติถ้าจะไปโกเลมเป้กก้าเนี่ยจะลำบากนิดนึงนะคะสำหรับบ้านที่รั้วมีเป็นการขั้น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 หลายๆชั้นแบบนี้นะคะ ค่ะก็มาดู เอ่อ สายโกเลมเป้กก้าหน้าใหม่คนนี้นะคะ เลือกใช้เป็นยาแผ่นดินไหว สี่ ขวดนะคะ ทำลายเปิดรั้ว แล้วก็สร้างเป็น Healing Spell มาขวดหนึ่งนะคะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ Rage Spell สีม่วงมาอีกหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็เอาระเบิดนะคะ เป็นไปเป็นตัวล่อทหารเฝ้าแคลน การล่อทหารเฝ้าแคลนเนี่ย ถ้าเกิดว่าแคลนของศัตรูเวลาเราไปเปิดดูแล้วเนี่ย เอ่อ เขาใส่มังกรได้ตัวเดียวใช่ไหมคะ เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ยักษ์ก็ได้นะคะ ก็ใช้ระเบิดตัวเดียววิ่งไปแบบเมื่อสักครู่เนี่ยก็ประหยัด ประหยัดทหารดีเหมือนกันนะคะค่ะ อันนี้จันจะไม่สปีดละกันนะคะ ในช่วงแรก อยากให้เห็นว่า เอ่อ ความใจเย็นในการทยอยเติมทหารของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ไม่ผลีผลามลงพ่อมดมาทั้งหมดเห็นไหมคะ แต่อันนี้คือถ้าเกิดว่ายังไม่ลงยาม่วง เอ่อ ขวดสุดท้ายตรงเมื่อกี้เนี่ย น่า น่าจะดีกว่านะคะ คือรอ รอโกเลมตัวสีดำตัวนี้นะคะ ให้ ให้เดินเข้ามาก่อนแล้วก็ค่อยลงนะคะ เพราะว่าตรงจุดเมื่อสักครู่นี้มีแต่ เอ่อ มีแต่โกเลมนะคะ ก็โกเลมมันถึงได้ยาเร่งไปบางทีมันก็ไม่ได้เร่งพลังทำลายมากขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ เอามาลงให้เป้กก้าอาจจะดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ เขายังเหลือพ่อมดนะคะ ที่จะเอามาเดินก้องแก้งก้องแก้งเข้ามาสองตัว เอ้า น่าสงสารจังเลย อุตส่าห์ลงมาช่วยนะคะ นี่ดันไปเหยียบระเบิดตายซะก่อนนะคะ เสียดายจริงๆ แต่ต้องชมเลยนะคะ ในการใจเย็นในการค่อยๆเติมทหารดีมาก คือเมืองลักษณะกว้างๆแบบนี้ ถ้าลงทหารลงไปรวดทีเดียวทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแตกกระจายกันไปนะคะ แล้วก็แยกกันไปตายนะคะ อ่า น้องวูดดี้นะคะ วูดดี้มี อ่า หมูแค่เลเวลสามนะคะ แต่ว่าก็เอามาลองใช้ดูนะคะ อ่า มีปัญหานิดนึงแล้วนะคะ ล่อทหารเฝ้าแคลนไม่ออก คือจันอยากให้เวลาดูคลิป อ่ะ ก็เราก็ทยอยคิดตามไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นเราเราจะแก้สถานการณ์ยังไง แล้วก็ดูวิธีการแก้สถานการณ์ของ ของผู้ที่ไปตีด้วยนะคะ ว่าเขาแก้ทหาร เอ่อ เขาแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ย ตรงกับใจที่เราคิดเอาไว้ไหมนะคะ ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง คือการดูคลิปเนี่ย เอ่อ จะไม่อยากให้ดูแบบเพื่อแค่ว่าคนนี้ตีเก่งหรือไม่เก่งนะคะ อยากให้ดูแล้ววิเคราะห์ตามว่า เออ ทำไมเขาถึงลงทหารแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะคะ ค่อยๆวิเคราะห์ไปอันนี้เขาเลือกใช้เป็น เอ่อ แมสฮอกนะคะ ก็ปล่อยหมูนะคะ เอ่อ แยกสายเป็นสายด้านขวาส่วนหนึ่ง ด้านซ้ายส่วนหนึ่ง แล้วก็จากด้านล่างนะคะ ส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาทหาร เอ่อ หมูที่ขอใส่แคลนมานะคะ มาลงทีหลัง อ๋อ อันนี้ที่ใช้ Mass Hog ได้เนี่ยเนื่องจากว่าทหาร เอ่อ คิงอยู่ข้างนอกนะคะ เนี่ยเสียดายนิดนึงนะคะว่ายา เอ่อ Healing Spell นะคะ สีทองในขวดสุดท้าย ลงยาเร็วไปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เหลือเอาไว้มาลงด้านบนนะ ตรงส่วนที่มีเทสลาด้านบนเมื่อกี้เนี้ย มันมีระเบิดวางอยู่ด้วยนะคะ ก็จะชัวร์มากขึ้นนะคะ จะเพอร์เฟกต์เลย แต่อันนี้ก็ต้องชมเชยน้องวูดดี้เลยนะคะ ว่าหมูแค่เลเวลสามก็เอามาเก็บงานสามดาวได้สบายๆเหมือนกันนะคะ เพราะมดก็เพิ่งเลเวลสี่ด้วยนะ คือทหารเขายังไม่ได้แข็งแรงมากนะ แต่ว่าก็ต้องชื่นชมในความใจสู้แล้วก็การวางแผนมาที่ดีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านเลเวลเจ็ด ต้องขึ้นมาตีบ้านเลเวลแปดนะคะก็ใช้วิธีลงมังกรเป็นมุมสามเหลี่ยมลงมาจากด้านบนนะคะ แล้วก็รอจนกระทั่งมังกรเฝ้าแคลนนะคะ ไปสนใจมังกรของเรานะคะ แล้วเขาถึงจะปล่อยบอลลูนลงมานะคะ ลุ้นๆนิดนึง บอลลูนจะถึงพลุไหม เย้ เรียบร้อยนะคะ ก็โอเค เร่งสปีดเลยแล้วกันนะคะ พลุแตกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ป้อมธนูที่เหลือก็เหลือแค่สองป้อมนะคะ แล้วก็ยังเหลือมังกรหลายตัวอยู่เลยทีเดียวนะคะ ก็แน่นอนว่าค่อนข้างที่จะเก็บได้สบายๆนะคะ ก็สามดาวไปเรียบร้อยนะคะค่ะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ไปเจอ เอ่อ บ้านที่กว้างๆ กว้างๆแบบนี้นะคะ ว่าจะ เอ๊ะ เราจะเก็บยังไงดีนะ เพราะว่าบางทีถึงแม้ว่าจะใช้มังกร แต่ว่าเจอที่ เอ่อ มันกว้างขนาดนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ อันนี้เขา เอ่อ แสดงว่ามันมีหลุมอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจลงมังกรตรงนั้นไปเลย เพราะเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้พลุนะคะจริงๆต้องบอกว่าวิธี เอ่อ ลงทหารตรงหลุมเนี่ยอันตรายนิดนึงนะคะ แต่ว่า เอ่อ โชคดีว่าเขาเอา หมูนะคะ ใส่แคลนไปไปช่วย ตีพลุให้ด้วยนะคะ ก็เลย สามารถเก็บ สาม ดาวไปได้นะคะ นี่มังกรแค่เลเวลหนึ่งนะคะเนี่ยก็ยังเก็บเมืองกว้างๆได้นะคะ คือถ้าใช้มังกรนะคะ ผ่าพลุทิ้งไปอะ หนึ่งอันนะคะ มันก็จะง่ายต่อการที่ใช้มังกรเก็บส่วนที่เหลือได้นะคะ อ่า เดี๋ยวจันคงจะต้องให้ดูแบบเร็วๆแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะต้องออกไปธุระแล้วนะคะ ก็อาจจะสปีดนิดนึงนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆในแคลนสาขาสองทุกคนนะคะที่ เอ่อ ช่วยกันเก็บ สามดาวรัวๆมาได้แบบจนได้ สาม ดาวเต็มนะคะ ก็ เอ่อ ทุกๆวอเนี่ยพี่ก็แอบๆดูอยู่นะคะ ก็เห็นว่าทุกคนมีความสามัคคีช่วยเหลือกันดีนะคะ จุดนี้ก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็ ดีใจนะคะที่ ที่ เอ่อ ครอบครัวของเราทั้งสาขาหนึ่ง สาขาสองเนี่ย มีแต่สมาชิกที่นิสัยดีน่ารักน่ารักนะคะ เรื่องหนีวอนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แบบว่า ไม่มีเลยนะคะ คือแคลนเราเนี่ย แล้วก็ ไม่มีคนที่แบบ ขี้เหนียวทหาร เอาแต่ตัวเล็กๆไปตีวออะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ แทบจะไม่ต้องบอกกล่าวกันเลย ก็สร้างจัดหนักจัดเต็มนะคะ ชุดใหญ่กันตลอดนะคะ แสดงสปิริตกันเต็มที่เลยนะคะ อันนี้สุดยอดจริงๆ ค่ะ ก็มาถึงบ้านสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ เอ่อ สำหรับใครที่สนใจจะเข้าแคลนนะคะ ตอนนี้จะรับเฉพาะที่สาขาสองนะคะ เอ่อ ที่สาขาหนึ่งเนี่ยงดรับสมาชิกไปก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครสนใจเข้าสาขาสองจันขอรับแค่ บ้าน ห้าถึงบ้านเจ็ดนะคะ แล้วก็บ้านห้าเนี่ยขอให้เป็นบ้านที่มี healing spell ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีบอลลูนได้แล้ว เอ่อ ส่วนบ้านเจ็ดก็ขอให้เป็นบ้านที่มีมังกรแล้วแล้วกันนะคะ จะได้พร้อมที่จะลงมาฝึกฝนกันวอกับที่แคลนเรานะคะ ก็ Happy New Year ล่วงหน้าสำหรับน้องทุกๆคนในแคลนสาขาสองด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะจ๊ะ ก็ Happy New Year ล่วงหน้า แล้วก็ Merry Christmas ย้อนหลังนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ